สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับต้อนรับการมาของนักเตะ ICONS ชุดใหม่ที่เพิ่งจะมีการอัปเดตเข้ามาครับจนถึงตอนนี้เนี่ยหลายคนคงได้รู้จักกับตำนานในแนวรุกและแดนกลางกันไปแล้วนะครับรอบนี้เราให้พื้นที่ไปในส่วนของตำแหน่งแนวรับหรือกองหลังกันบ้างวันนี้ขอหยิบยกสองกองหลังระดับตำนานมาพูดถึงมาแนะนำกันคร่าวๆนะครับจะมีใครและเก่งกาจขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับคนแรกนี่อาจจะต้องย้อนไปนานสักหน่อยนะครับว่ากันว่าก่อนที่บราซิลจะมีสุดยอดฟูลแบ็กอย่างคาฟูและแดนนี่อาเวสครับเซเลเซาเคยมีแนวรับพรสวรรค์สูงที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมและเขาก็คือ Carlos Alberto ในชีวิตการค้าแข้งของเขาครับกับสโมสรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทีมจากประเทศบราซิลนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างฟลูมิเนนเซ่ฟลาเมงโกหรือแม้แต่ซานโตสครับแต่ที่พีคจริงๆครับคงเป็นการที่เขาได้ติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ไปในฐานะกัปตันทีมด้วยซึ่งในชุดนั้นครับก็มีตำนานไข่มุกดำอย่างเปเล่อยู่ในทีมด้วยพวกเขาครับโชว์ฟอร์มแกร่งมากๆครับยิงกันกระจายโดยเฉพาะในรอบชิงครับถล่มอิตาลีไปสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับซึ่ง Carlos Alberto ครับก็เป็นคนยิงประตูปิดท้ายสุดสวยและชูถ้วยแชมป์โลกสมัยที่สามของบราซิลไปอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับในเกมครับ Carlos Alberto ถือเป็นฟูลแบ็กที่มีรูปร่างดีมากนะครับใครที่อาจจะรู้สึกว่าหยิบไปเล่นแบ็กขวาแล้วใช้ เอฟ พี เยอะเกินไปครับในเกมแกก็สามารถโยกไปยืนเซนเตอร์ได้เช่นกันนะครับเพราะเรื่องเกมรับเนี่ยไม่ต้องห่วงครับการประกบแย่งบอลเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่พอมีสปีดและความเร็วของการเป็นฟูลแบ็กเข้ามาช่วยด้วยแล้วเนี่ยยิ่งอาจจะทำให้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นใครที่เป็นสายวิ่งไล่บอลตัวนี้เหมาะมากทีเดียวครับสำหรับใครที่เล่นฟูลทีมชาติบราซิลอยู่แล้วอยากได้กองหลังตัวเร็วๆหรือจะลองจับไปยืนกลางรับดูก็ไม่ขี้เหร่เลยครับ คนถัดมาครับคนนี้ไม่ต้องย้อนไกลครับเพราะว่าเพิ่งเลิกเล่นไปได้ไม่นานนะครับแฟนบอลทุกคนทันกันอยู่แล้วครับกับสุดยอดปราการหลังจอมแกร่งแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ Rio Ferdinand เฟอร์ดินานด์ครับย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาซบแมนยูในปี สองพันสอง ด้วยค่าตัวที่ต้องบอกว่าเป็นสถิติของนักเตะอังกฤษและกองหลังที่แพงที่สุดในตอนนั้นเลยนะครับแต่การมาของเขาครับก็คุ้มค่ามากและช่วยยกระดับแนวรับของทีมช่วยต้นสังกัดครับล่าแชมป์เข้ามาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยโดยเฉพาะตอนที่ได้มาจับคู่กับเนมันยาวิดิชครับยิ่งทำให้พวกเขาเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นคู่เซนเตอร์ที่ดีสุดเท่าที่พรีเมียร์ลีกเคยมีมาเลยนะครับเฟอร์ดินานด์ครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูได้หกสมัยครับและในปีที่พีคจัดๆอย่างการคว้าแชมป์ยุโรปในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ยก็ช่วยให้เฟอร์ดินานด์ครับเข้าไปติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่าด้วยนะครับสำหรับในเกมครับต้องบอกว่า Rio Ferdinand อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของกองหลังที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ครับโดย body ของเขาที่เป็นคนตัวสูงอยู่แล้วนะครับมีความแข็งแกร่งแต่ก็ยังมีความเร็วและสปีดที่มหาศาลครับป้องกันได้ทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศคือเรื่องเกมรับเนี่ยแทบจะหายห่วงเลยครับเบียดดีเข้าปะทะดีการยืนตำแหน่งเนี่ยก็ยอดเยี่ยมแถมการเติมมาหม่งในจังหวะเตะมุมเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาโดดเด่นมากจะเป็นเด็กผีครับหรือทำฟูลทีมอังกฤษหรือจะทำทีมเทพเนี่ยก็น่าหยิบน่าหามาเสริมแนวรับมากๆเลยครับสำหรับคนนี้ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ สอง คนจากไอคอนชุดใหม่ที่เพิ่งมีการอัปเดตเข้ามาเท่านั้นนะครับ โดยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถหานักเตะไอคอนชุดใหม่ทั้ง สิบสาม คนมาไว้ในครอบครอง มาเสริมทีมในฝันของคุณกันได้แล้ววันนี้นะครับ ในเกม FIFA Online สี่ เท่านั้นครับ